ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปเลาะถนน 3039 อันนี้เราเข้าสู่หมู่บ้านบูยาว อ้าว อีพ่อใหญ่นี่คือสิมาเรียวจะบอกว่านี่ 3039มุ่งหน้าไปข้างหน้าเป็นบ้านหนองคู อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านบูยาวจ้ะเมื่อก่อนก็มาแข่งกีฬาอยู่ที่นี่แหละเพื่อนๆที่โรงเรียนบ้านบูยาวแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วจ้าเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นตรงกับตำบลกล้วยกลวงเนาะ ไม่ได้อยู่ขึ้นกับตำบลกล้วยกว้างแล้วก็ไปที่ตำบลจานแหนจ้า แต่ก่อนก็ย่างลัดธงนี่มากแหละพี่น้องนี่ทั้ง อันนี้เราเข้าสู่บ้านหนองคูเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงอ่ะพี่น้อง บางทีขี่รถเราก็ขี่รถผ่านไปเลยนะ แล้วก็บ้านขามใหญ่ก็จะอยู่ข้างในนู่นบ้านขามใหญ่มีวัดใหญ่ แล้วก็หมู่บ้านขามใหญ่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนได้แฟนต่างชาติเยอะอ่ะ อยู่อัมสเตอร์ดัมเงี้ยนอร์เวย์สวิตโอ้ยหลายประเทศพี่น้องมีแต่บ้านหลังโตๆกฐินอย่างเงี้ยงานบุญงานอะไรก็จะจัดใหญ่นะรถแห่มาดามก็จัดให้กันเพราะว่าลูกเต้าที่ได้กับคนไทยก็อยู่บ้านนี่แหละ เขาก็ไปหาเงินข้างนอกกัน พี่น้องนี่ถนนเส้นนี้สวยมาก จะเป็นถนนสองเลนเนาะแล้วก็ ลาดยางอย่างดีนะเส้นนี้ได้ปรับปรุงบ่อยมากเลยนะ ผู้ใดสิขี่รถเที่ยวฤดูหนาวเนาะ เนี่ยเส้นนี้เลยเหมาะเลยนะถ้าจะมาวัดพญานาค ออกมาจาก มาสุรินทร์เนาะมาสุรินทร์แล้วก็มาเลี้ยวตรง หนองห้างสร้างเรือก็ได้นะแล้วก็มุ่งตรงมา ทางหลวงชนบท3039แล้วก็มานี่ก็ได้แล้วก็ไปวัดพญานาค หรือคุณจะตรงไปที่นู่นสถานีรถไฟอุทุมพรแล้วก็เลี้ยวเข้า4029แล้วก็ไปวัดพญานาคเนี้ยก็ได้เนาะได้เห็นนู่นนั่น อีก16 กิโล อุทุมพรพิสัยเพื่อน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  ขี่รถ ไทยบ้านนี่ขี่รถสาอยู่เด้อมองกระจกหลังอยู่ได้รถบ่ได้มีหลายเด้อพี่น้องเพราะว่า มันถนนเส้นนี้ไม่ค่อยมีรถจริงๆเขาไว้ตากข้าวจ้าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะได้เห็น เขามาตากข้าวยาวอยู่ลูกหูลูกตา แล้วก็มานอนเฝ้าข้าวกลางเต็นท์นอนใครมี อาหารนะเตรียมพร้อมเลยเอามาขายที่ถนนเส้นนี้เนี่ย รับรองเกลี้ยงตับเกลี้ยงตับปลาหมึกย่างลูกชิ้นทอดเงี้ยน้ำ เนี่ยถนนเส้นนี้คนเขาจะออกมาตากข้าวยาวเอาไปเลยเป็น 10 กิโลอ่ะ สองฝั่งถนนเส้นนี้ส่วนใหญ่นี่เขาก็จะปลูกต้นยูคาลิปตัสกันนะ ปลูกแบบชนิดที่ว่าจนว่าต้นใหญ่แห้งนะพี่น้อง นี่ บลงทมอ่ะ ต้นใหญ่ทุกคน ต่อไปข้างหน้าเราก็จะมุ่งไปสู่บ้านเมียงน้อยนะคะ เมียน้อยบ้านเมียน้อยหรือบ้านเมืองน้อยค่ะตอนนี้เปลี่ยนเป็นบ้านเมืองน้อยแล้วจากบ้านเมียน้อย เห็นไหมเราก็ขี่รถในเลนของมอเตอร์ไซค์นะเพื่อนๆเห็นบอกเนี่ย ตรงนั้นก็จะเป็นเลนของรถใหญ่เนี่ย ฝนตกอะไรก็ไม่มีขี้โคลนเนาะฝนตกฝนหยังก็บ่มีขี้โคลนเด้อบาดเฮา ความเร็วจำกัด30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงว้าย เข้าเขตหมู่บ้านอันนี้จะเป็นบ้านเมืองน้อยจ้าหมู่บ้านนี้มีตำนานเด่นที่สุดช่วงบุญพเวทนะจะมีแห่ช้างแล้วก็มีงานแสงสีเสียงจ้างานแสงสีเสียง เล่าเรื่องราวความเป็นมาของหมู่บ้าน ตอนนี้เราก็เข้าสู่บ้านเมืองน้อยแล้วที่เรียบร้อย กลางค่ำกลางคืน แถวนี้ก็บ่มืดเด้อพี่น้องเด้อมีไฟเสาไฟฟ้ากินนารีเต็มยาวไปเลยนะ ถนนนี้ไม่ค่อยมีรถนะ3039แต่เสาไฟกินนารีเยอะกว่า3013นะ3013ก็ออกจากห้วยทับทันมาก็เป็นห้วยยางเนาะมีเสาไฟหน้าศูนย์สิริกิติ์ก็ยังไม่มีบ้านโคกก็มีป่าปลายบ้านหนองแคนก็ไม่มีเลยบ้านนานวลด้วยเสากินนารีแบบเนี้ย ส่วนใหญ่จะมีถนนเส้นนี้เยอะมากเลยอ่ะ กลางคืนก็ไม่น่ากลัวนะเขาจะเปิดไฟตลอดเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆผ่านบางวันผ่านเมืองน้อย เห็นกำแพงวัดไหมเอ่ยหน้าใส่ชุดกวยเขมรราวเยอมาถ่ายรูปนะ กำแพงวัดแบบมีเอกลักษณ์เนาะพี่น้องนี่จะเป็นวัดนี้จะอยู่ในเนินเนาะ วัดนี้จะอยู่ในเนินได้ดีเนินสูงนิดนึง จากบ้านเมียงน้อยเราก็จะไปบ้านเมียหลวงจ้า บ้านเมียหลวงหรือบ้านเมืองหลวงอันนี้จะเป็นโรงเรียนบ้านเมียน้อยนะหรือบ้านเมืองน้อยจ้า ด้านหน้าเราก็จะไป บ้านเมืองหลวง บ้านเมืองหลวงนี้จะมีทั้งหมด3 หรือ 4 หมู่เนาะเพราะเป็นหมู่บ้านใหญ่ โดดเด่นในเรื่องผ้าเก็บไหมย้อม ผ้าไหมเก็บไหมย้อมสีดำ ดั้งเดิม แล้วก็เนี่ยถ้าข้าวสุกเต็มที่แถวนี้ต่อไปนะ ชาวบ้านเขาจะไถต่อฟางกลบ แล้วก็ปลูก ถั่วพร้าวแล้วก็ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โอ้ยเขางามแห้งพี่น้อง เขางามแห้ง สวยอยู่บ่หลบบ่ยัง เสมอกันจนว่าพี่น้องเห็นบ่ อันนั้นหน้านี้จะเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐานดอน แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไป บ้านเมืองหลวงให้เพื่อนๆได้เบิ่งวิวสองฝั่งทางพี่น้อง เข้าสู่วัดแล้ว เข้าสู่หมู่บ้านแล้ว นี่ บ้านเมียหลวง อีก6 กิโลอีก11 กิโลอุทุมพรพิสัย ตอนนี้เขาออกมาจากบ้าน เมืองหลวงกันแล้วถนนเส้นนี้ครับเป็นถนน ตากข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสุกสิ้นเดือนนี้แหละเนี่ยพฤศจิกาเนี่ย จะตากข้าวตลอดแนวเลยนะ เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ในเลนมอเตอร์ไซค์เนาะเพราะว่าถนนมันกว้าง การผู้ใดสิเข้าเมืองศรีเกษกับทางลัดเขาก็มาเส้นนี้แล้วพี่น้องมาเส้นนี้ก็ได้หรือจะไปทะลุบ้านเมืองหลวงแล้วก็ไปบ้านหนองมะค่าก็บ้านทุ่งไทยแล้วก็ไปสู่ถนนต้นตาลตรงนู้นก็เข้าอุทุมพรเข้าศรีเกษได้เหมือนกันจ้าไปวังหินแล้วก็ไปศรีเกษก็ได้ เห็นบ่ต้นยูคาหลายหลายพี่น้อง ยูคาสองฝั่งถ้าไม่ปลูกยูคาเหรอ ขี่รถนี่ก็จะวนเวอร์วนๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าไม่มีอะไรกั้นแล้ว วิววิวอย่างเงี้ย โอ้เข้ามา หาเกี่ยวหญ้านี่งัว โอ้มีคนสงสาร เห็นบ่พี่น้องนี่อ้อยดำเนี้ยหายากยากนะ อ้อยดำหายากยาก ขอบคุณสำหรับการติดตามไทบ้านบันเทิงโชว์ ในคลิปจากบ้านบุยาวมาบ้านเมืองน้อยมาบ้านเมืองหลวงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า นี่ก็จะเป็นทางไปบ้านจังเอิญ อีก10 กิโลเมตร อุทุมพรพิสัยพี่น้อง